เจ้าวันนี้เราจะพาไปร้านทำผมนะเจ้าอยู่ฝั่งตรงข้ามอ่ากาดหลวง ถ้าเกิดว่าใครอยู่แถวกาดหลวง สามารถเดินข้ามสะพานอันมันฮ้องว่าสะพานจันสมก็ว่าอันขัวแขกได้เลยนะเจ้าเขาก็จะเดินเลาะสะพานไปได้เลย เลาะน้ำปิงไปได้เลยนะเจ้า เอาเดินโดยมาได้เลยนะเจ้า ทางด้านหน้าร้านเฮาก็จะเป็นติดกับประตูหลังของวัดเกต สามารถเข้าไปอ่าสักการะบูชาอ่าพระธาตุตรงวัดเกตได้เลยจากประตูหลังนะเจ้า เห็นไหมนั่นคือวัดเกต พระธาตุเจดีย์วัดเกตนะเจ้าร้านชินแชมพูก็จะอยู่ ตรงประตูหลังของวัดพอดีเลย สาวๆที่ไหนที่ฮักสุขภาพผมอยากยืดผมให้ผมดูตรง แล้วก็ดูแลดูสุขภาพดีแนะนำมาร้านชินแชมพูเลยเจ้า รับรองว่าผมงามตัวตรงตัว แล้วก็สุขภาพดีตัวรับรองว่าผิดหวังแน่นอนเจ้า มาถึงตรงนี้ก็จะเห็นป้ายหมุนหมุนป้ายไฟร้านชินแชมพูนี่เอง ยืดผมราคาโปรโมชั่น เก้าเก้าเก้า บอจำกัดความยาวความสั้นราคาเดียวเลยนะเจ้า แล้วก็จะเจอหุ่นข้าเจ้าเองนะคะ รูปเหมือนข้าเจ้ายินดีต้อนรับนะ ลอยมาเลยเจ้า ถึงแล้วเราก็จะเข้าทางนี้นะคะ ลงสะพานมาเฮาเลี้ยวขวามาเลยนะเจ้า เดินตัวมาเลยเจ้า ก็จะเจอป้ายร้านชินแชมพู นี่ค่ะ แล้วก็ถึงร้านเฮาแล้วใกล้นิดเดียวเองสำหรับคนที่อยู่ย่านวัดเกตนะคะ อันก็ว่าอัน ก็น้องว่ากาดหลวงเนาะชินแชมพูสาขาวัดเกตนะเจ้าที่นี่ยินดีต้อนรับและให้บริการทุกๆคนนะเจ้า